เด็กๆ แม่มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า พร้อมขนมจ้า ไปไป ไปไป ตังตอง บัวจี บัวจี กินขนมไหม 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 นี่เธอเห็นขนมหรือเปล่า เห็นขนมหรือเปล่า แตะ แตะ กินขนมหรือเปล่า กินไหม พี่บุ้งกี๋ไปไหนอะ พี่บุ้งกี๋ไปไหนอะ นู่นไปนู่นแล้ว ตังตังกินขนมไหม มา ให้ตังตังกินดีกว่า มาเร็วมา มา ตัง เดี๋ยว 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 เต๊ก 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 เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยวลูก เดี๋ยว มากินน้ำแข็งไม่ได้นะลูกนะ อันนี้ไม่เคยซื้อมา ลองอันนี้ก่อนนะ อันนี้ไม่เคยซื้อมา ห้ามขู่น้องนะ ห้ามขู่น้องนะ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นๆ เอา เขาปิดไว้แน่นเลย พี่บุ้งกี๋ทำไงอะ ทำไงอะ ไม่มีใครเปิด กี๋เปิดให้หน่อย ตังตังก็มาดมกระเป๋าทำไม แต่ เปิดให้หน่อย แล้ว แกะได้แล้ว แกะได้แล้ว อย่าขู่เขา เธอดูก่อนว่าเธอกินไหม ไปเลย ไปไกลๆ น้องไม่มาเหรอวันเนี้ย เอากินไหมนี่ ทำไมอ่ะ อ่ะ ตัง เอาไม่กินอ่ะ เอาสีอะไรอ่ะ อ่ะ ตัง ไป ไปเลย ทำไมพี่บุ้งกี๋เขาไม่แบบ ไม่ว่าแบบไม่กินเลยอ่ะ ทำไมพี่บุ้งกี๋เขาเอาหมดเลยอ่ะ ตัง อ่ะ มีหลายสี เอาแต๊ก มีหลายสี เอาไหมอันเนี้ย เอา ไม่เอาเหรอ ตัง เออ เอา โอ๊ย ตายแล้ว พี่บุ้งกี๋ เออ เอา กิน กิน ตังอะ ตังจะเอาสีไหนอะ ตัง ตังจะเอาสีไหนอะ เอาตังอะ ไม่เอาอะ ตัง เอาสีไหนอะ เอ้า ทำไมอันนี้เอา สีไม่เหมือนกัน เอา แล้วตองจะเอาสีไหน ตองเอาสีไหน ตอง ไปแล้วไปกินที่ห้องตัวเองนะ ไป ไป ไปกินในบ้านตัวเองไป โอ้ย คนอื่นเขายังเพิ่งจะเท่าไหร่เอง พี่บุ้งกี๋ไปสองแล้ว อันนี้ อันนี้ อย่าไปยุ่งกับน้อง ไป ตัง เธอเอาไปซ่อนไว้ในบ้านแบบนั้นน่ะ เดี๋ยวคนอื่นไปเจอ เดี๋ยวก็ขู่กัน ไปเอาออกมา โอ้ย ไม่รู้เรื่อง เก็บไว้ให้น้องกินด้วย พอแล้วพี่ๆ นี่ พี่ๆ น่าจะกินข้าวไปแล้วนี่ วันนี้เฟิร์นกลับค่ำเนี่ย โอ้ย แซ่บบ่ แซ่บบ่ คุณตอง แซ่บบ่ โอ้ย แซ่บ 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 บุ้งกี๋มากินใกล้เขาแท้ โอ้ย เดี๋ยวก็มาแย่งเขา ตังตังเหรอนะ ตังเอาสีอะไรอ่ะ เอาอีกไหม เอาไปไป เอาไป ไป ไปเลย เอาไปซ่อนแน่ เอาไปซ่อนแน่ๆ เอาไปซ่อนแน่ๆ แตงหมดแล้วเหรอ ให้ตังเอาไปซ่อนแน่ๆ เอาไปซ่อนทำไม ตังตัง เดี๋ยวคนไหนไปเจอเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีก ไปแล้ว ซ่อนไปเลย ตังๆ ซ่อนไปโลด บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะพี่บุ้งกี๋ ตัวเองกินไปเยอะแล้ว สามอันแล้วมั้ง ใช่ไหมเพื่อนๆ จำไม่ได้ <laughs> จุ๊บ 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 จุ๊บ